โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา ไก่ขัน วันนี้ผมจะมาจับเจ้า วีเวอร์นะพอดีว่าผมทำเป็น quest นี่ไงเจ้าวีเวอร์ ไง กินไป ไก่ขัน ผมขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่ามีไก่ขันอะ ไก่ขันเยอะมาก มากเลย ตอนนี้นะคะผมก็จะมาจับเจ้าเจสตินวีเวอร์เจ้าวีเวอร์กันนะ ไง ตั้งแต่ผมพาจับเจ้าเมกาโลดอนนี่ผมไม่ได้เล่น ARK มา หลายวันเลยนะ ขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่ามีเสียงไก่ขัน ไปเรื่องผมอยู่อุดรธานีเอ้ยบ้านผืออุดรนั่นแหละบ้านผือนั่นแหละโอเคจะเรียกว่าอะไรก็ช่าง ไง เจ้าวีเวอร์เนี่ย ครับที่ขี่ได้ตั้งด้วย C A S T O R O ครับได้ตั้งแต่เลเวล61แต่ไม่เป็นไรผมไม่กังวลหรอกนะเพราะจากผมทำเป็น quest แต่ไม่รู้มันจะให้ที่ขี่มาหรือเปล่า โอเคผมขอตัดไปเลยนะตอนนี้จับเสร็จเอ้ยยังไม่ตัดดีกว่า เดี๋ยวตัดดียังไม่ตัดแต่ Q&A เนี่ยยังไม่แต่คลิป ให้พวกคุณมาถามเนี่ยพวกคุณยังไม่มาแบบถามคำถามอะไรเลยในใต้คอมเมนต์เนี่ย แล้วผมจะได้ทำ Q&A เมื่อไหร่ โอเค เปิดแผนที่รู้สึกว่าไปเปิด ป่าเลดวูดมาแล้วไปเปิดหลายก่อนเลยแฮะรู้สึกว่า ไง อันนี้จะเป็นต้องตัดไหมอะ เลย เดี๋ยวถ้าจบซีรีส์นี้ก็จะทำเป็นโหมด hard หลังจากโหมด hard ก็ brutal โอ้ย แล้วหลังจากนั้นก็ จับพวก dungeon แล้วก็เรียกว่ายังไง แล้วก็รีวิว dungeon นู่นนี่นั่น โอเค แหมถือว่ามันจับง่ายไหมมันจับ ไม่ได้ง่ายกว่าพาราเซอร์ แต่พาราเซอร์มันจับง่ายกว่า แค่นี้เอง ถือว่าเป็นตัวกินเพื่อที่จับได้ตอนที่เราเริ่มโหดๆแล้ว เนี่ย ยังมีหลายอย่างเลยฮะที่ยังไม่ได้ปลดล็อก ยังไม่ได้จับแมนต้าเลย เดี๋ยวค่อยจับ เดี๋ยวค่อยจับ ที่ขี่โอเค แต่ว่าไปผมไม่ได้จับหลายตัวเลยนะ เสือนี่ยังไม่ได้จับเลยอารานิโอก็ยังไม่ได้จับ อารานิโอยังไม่ได้จับ เจ้าแมงมุมอะไรตัวนั้นยังไม่ได้จับเลย หมีก็ยังไม่ได้จับ คาโน่จับแล้ว เมกาโลดอนจับแล้ว พาราเซอร์จับแล้ว วูไรโน่ เจ้าเล็ดขนยังไม่ได้จับเลย เมกาเทเรียมด้วย ยังไม่ได้จับหลายตัวเลยแฮะ เมกาลูก็ยังไม่ได้จับ เอ๊ะ ปามาอีกคิว โอเคผมขอ ไม่ตัดแล้วกัน เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป เออตัดแล้วกันตัดแล้วกันเว้ยอยากให้ Ark Mobile เนี่ย Ark Mobile เนี่ยคือ Ark คืออยากให้ Ark Mobile อ่ะจับ ได้แบบ Infinity อ่ะจะได้จับได้หลายตัว ก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว อ่ะแล้วผมลืมบอกไปของโปรดของเจ้า วีเวอร์เนี่ย ก็คือ เกปเปิลของเจ้ากาลิเมมัส เจ้ากาลิเมมัส ซึ่งกาลิมิมัสที่ผมจับเนี่ย มันเป็นตัวผู้ มันไม่ได้เป็นตัวเมีย ใช่ นี่แหละปัญหา ผมก็เลยต้องจับด้วยพวกแครอทกับ <sighs> ข้าวโพด Q&A เนี่ย ยังไม่มีใครถามเลย ขอเล่าเถอะนะ ขอสักเม้นสองเม้นก็ยังดีใน Q&A ตัดไปตอนจับเสร็จเลยตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะกำลังจะได้แล้วฮะกำลังจะได้แล้วกำลังจะได้แล้ว เดี๋ยวไปเก็บ ไอ้นั่นก่อนเดี๋ยวไปเก็บ ยาสลบแมงกะพรุนเงิน ผมว่าคือนะถ้าเกิดว่าการจับครั้งนี้ถ้าได้ที่ขี่ก็น่าจะดีอะ เพราะถ้าไม่ได้ที่ขี่แบบกาลิมิมัสก็ไม่ได้ขี่ละ EP เนี้ย ไม่รู้ว่าผมจับทีเล็กว่าเพื่ออะไรแน่ก็อาจจะเพื่อฟอร์บันก็ได้ เพราะจับทีเล็กตั้งแต่เลเวล20กว่าๆไม่รู้เพื่ออะไร เอ๊ะเรารีบกลับไปแล้วเดี๋ยวมันตื่นก่อน น่าจะใกล้ได้แล้วแหละ ถ้าเป็นแบบ quest นี่ก็ดีนะครับ คือมันจะได้พวก EXP เอาอย่าบอกนะว่ามันตื่นแล้ว ได้แล้ว เยี่ยม ได้ 1,500 XP ได้เป็น ลูกดอก วัด โอเคสรุปคือไม่ได้ที่ขี่ โอเค เดี๋ยวสงสัยเขาต้องเรียกมันกลับบ้าน Stop it แล้วก็ ปัดเสียบ เป็นวิธีการเรียกเพราะว่าการเรียกมันก็จะใช้กับไดโนที่เรายังคราฟที่กินไม่ได้ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ เฮ้ย บาร์บี้บาร์บี้บาร์บี้ เอ็กเทคทาเกน เอ็กเอ็กเอ็กเทคทาเกน จะไปโน้ตด้วยเอ็กเทคทาเกน โอ้ย แล้วก็ทำการกดเรียกกดไป C A เอเจกกดเรียก เวลาเรียกอ่ะ คือเราต้องเก็บของไดโนเสาร์ตัวนั้นก่อนนะ เพราะว่าเวลาเราเรียกอ่ะของมันจะ drop จับวีเวอร์แต่ไม่ได้ที่เขี่ย วุด โอเค ขอไข่สเปโนมากินแล้วกัน เฮ้ย นะครับ รอวีเซเวอร์มา ขอดูที่ดาบเรียกหน่อยว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วโอเคใกล้ได้เร็ว หนึ่งสองสาม โอเคมันมาแล้ว โอเค งั้นก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคลิปนี้